รู้หรือเปล่าบ้านซินดี้น่ะสวยขนาดไหนดูของตกแต่งนี้สิทุกคน จะทำอะไรดีนะดื่มกาแฟใช่ดีเลยมาน้อยมานี่มาเทดดี้ ดูเหมือนหมาน้อยจะอยากเล่นแล้วนะ เออใช่ของเล่นไง อุ๊ปส์ โอ้ไม่โอ้ยเธอเป็นอะไรมา ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันจะตัดชุดเลยก็แล้วกันนำผ้าสีชมพูมาแบบนี้แล้วก็ผ้าตะข่ายต้องการเข็มพอดีเลยขอบใจนะ เย็บแบบนี้ น่ารักจัง แล้วก็ติดผ้าจีบเป็นแบบนี้เลย ติดพอมๆเราจะได้กลายเป็นวานิลาไอศครีม แล้วก็จะตกแต่งเสื้อด้วยโบ ถ้าเกิดว่าหนาวขึ้นมาล่ะอ๋อแบบนี้ก็ต้องใส่โค้ทสีชมพูที่ทำมาจากขนสัตว์ปลอมไง ติดริบบิ้นเลยสวยจัง ใส่ถุงเท้าขายาว <laughs> น่ารักอะ แล้วก็ติดน้องกระต่าย โรย glitter หน่อยนะ <laughs> สวยติดโบแล้วก็ติดรูปหัวใจเป็นจมูกโอ้โหชุดนี้เป็นแคนดี้แลนด์สุดๆเลย
อืม
บ้านของซินดี้เนี่ยเต็มไปด้วยของน่ารักน่ารัก เธอน่ะชอบช้อปปิ้งเป็นชีวิตจิตใจเท็ดดี้เราไปแต่งตัวกันดีกว่านะ โอ้ดูสิหมาน้อยเอารองเท้ามาให้เธอด้วยก็เพราะว่าเจ้ารองเท้าเนี่ยดูเหมือนตุ๊กตาเลยอะใส่ถุงเท้าเช็ครองเท้าก็เช็คเอ้าฉันพร้อมแล้วนี่นา แครี่เธอมีสไตล์ที่ต่างกับซินดี้โดยสิ้นเชิงเธอชอบอะไรที่มันดูเท่ๆหน่อย มาทำแขนเสื้อกันก่อน ใช้ผ้าสี่ชิ้นเพื่อทำเป็นเสื้อ แล้วกระโปรงที่จีบแบบนี้ที่ทำมาจากหนังสัตว์ปลอม เราแค่จะต้องใส่อ c เซสซอรี่ลงไปเข็มขัดแล้วก็โซ่แบบนี้ดูเท่มากเลยทีนี้ก็ใส่ถุงเท้ายาวแล้วก็รองเท้า ผมสีแจ่มลุค monochrome แล้ว makeup สุดเดิน แครี่ตื่นได้แล้วล่ะมั้งดูเหมือนว่าเธอกำลังจะฝันร้ายนะ <gasps> โอ้แมงมุมทาราทูล่าหลุดออกมา แครี่ระวังแมงมุมน้อยมาปลุกแครี่นี่เองเพราะว่าพวกเธอน่ะเป็นเพื่อนกัน
Oh.
<laughs> อรุณสวัสดิ์นะแมงมุมน้อย ขอบใจนะวันนี้เป็นวันที่สำคัญเชียวล่ะ วันนี้สาวพังของเราคงจะตื่นเต้นน่าดูเพราะวันนี้เธอจะโชว์ครั้งแรกกลับบ้านซะนะแมงมุมน้อยเดี๋ยวฉันจะโทรหาเพื่อนฉันก่อน โทรไปแล้วนะ ฮัลโหลซูฉันคิดว่าฉันแต่งเพลงได้แล้วล่ะ เจ้าแม่แฟชั่นของเราน่ะวันนี้ดูเหนื่อยนะ ใช่ฉันอยากจะนอนพักสักหน่อยนะใส่ที่ปิดตาเลยยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความฝัน ซินดี้กำลังฝันว่าเธอลอยอยู่บนก้อนเมฆมันช่างเบาบางแล้วก็เคลื่อนตัวได้ง่ายดูสิมีขนมเต็มไปหมดเลยอะ หลังจากที่ตื่นนอนแล้วซินดี้ก็ได้ไอเดียแจ่มเธอจะทำผมสไตล์แคนดี้
Mm.
เย้ได้เวลาที่เราจะทำทรงผมใหม่
Ooh la la.
มัดผมด้วยกิ๊บรูปผีเสื้อ อ้ายมีขนมหวานเต็มไปหมดเลยอะโดนัทพายเค้ก
Mm.
sprinkles คุกกี้ เราจะมาทำผมกันก่อนโดยนั่งที่โต๊ะเครื่องแป้งอ่าถึงเวลาที่เราจะเลือกเครื่องประดับแล้วลองใส่แว่นตาตุ้มหูนี้ <laughs> แล้วก็อย่างอื่น สาวพังของเราน่ะเธอชอบตกแต่งตัวเองด้วยลายสักวันนี้เธอก็เลยมาเยี่ยมเพื่อนที่เป็นเจ้าของร้านสักโอ้แครี่จะให้ฉันทำอะไรให้เหรอคือฉันอยากได้แบบนี้แล้วก็นี้ด้วย โอเคขอล้างมือก่อนแล้วเราจะเริ่มกันเลย เจาะหูกันก่อน แล้วก็เจาะปากจากนั้นก็เจาะคิ้ว โอ้โหสวยจริงๆเลยอะเอาละตอนนี้ก็ได้เวลาทำรอยสักแล้วแครี่น่ะเธอชอบอะไรที่เล็กๆแต่ว่าสวยงาม อย่าลืมเพิ่มดวงดาวที่ผิวของเธอนะ ขอบใจนะฉันชอบจัง แล้วเจอกันนะ รู้ไหมว่าเราสามารถทำกระเป๋าจากที่คาดผมเก่าๆได้ ตัดแบบนี้จากนั้นพับแล้วติดซิปเข้าไป กระเป๋านี้ดูสวยสุดๆเมื่อเราใส่โซ่สีชมพูเข้าไปอ่ะวันนี้ฉันจะออกไปเดินเล่นสักหน่อยโอ้ยลืมกระเป๋าไปได้ยังไงเนี่ย
Hmm.
อยู่นี่เอง งั้นต้องเอาไปด้วยเออใช่กระเป๋าใหญ่แบบนี้ใส่ของได้เยอะเลยเนอะใส่กล้องแล้วก็ใส่โรลเลอร์สเก็ตแล้วก็ใส่น้องหมา ใช่เรียบร้อยแล้วให้ฉันมาแล้ว ไม้จุบะจุบเก่าของเราจะกลายเป็นแท่งลิปสติกเสียบไม้จิ้มฟันลงไปแล้วก็ตัดจากนั้นระบายสี แพ็กเกจด้านนอกดูดีจัง แครี่เธอพร้อมที่จะแสดงดนตรีสดของเธอแล้ว ลิปสติกสีดำเนี่ยแหละเหมาะสำหรับเธอ สีนี้แหละที่ฉันชอบเลย ไม่มีใครอยากจะใส่รองเท้าเก่าๆหรอกใช่ไหมงั้นมาทำให้มันสวยขึ้นดีกว่าทารองเท้าให้เป็นสีเงินแวววาว ติดพอมๆแล้วก็โบที่สเก็ตดูสวยเลิศสุด ผูกริบบิ้นด้วยนะ อ๋อดูสวยสง่าจริงๆอะ ซินดี้น่ะเธอเป็นนักสเก็ตมืออาชีพเวลาที่เธอสเก็ตน่ะเหมือนกำลังเต้นรำเลยท่วงท่าของเธอนั้นเบาบางเธอเนี่ยดูสวยสุดๆไปเลยซินดี้ ซินดี้แวะไปเติมน้ำมันแล้วก็มุ่งหน้าไปที่สวนที่เธอชอบ ที่เนี้ยเป็นที่ที่โปรดที่เธอจะสเก็ตได้ นั่งก่อนดีกว่า แล้วก็เปลี่ยนรองเท้า โอ้เขาทำถนนใหม่เหรอ ดีจังเลยแบบนี้ฉันจะได้สเก็ตง่ายขึ้น <laughs> น้องหมาก็ไปด้วยเหรอเนี่ย ว้าว ฉันชอบถนนนี้จัง ถ้ามีเสื้อหนังเก่าแบบนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะ แครี่น่ะอยากจะได้กระเป๋ามานานแล้ว ทีนี้ฝันของเธอจะได้เป็นจริง เราจะใส่สายสะพายอยู่ข้างหลังอะกระเป๋า backpack ก็เสร็จแล้ว ใช่นางพวกนี้ทำให้คนไม่กล้าจับกระเป๋าฉันอะใครก็มาล้วงกระเป๋าฉันไม่ได้ <laughs> แครี่ตอนนี้กำลังฝึกมวยอยู่ นี่เธอไม่รีบไปเดี๋ยวจะแสดงไม่ทันเอานะ กระเป๋าฉันไปไหนนะ ห้องนี้มันรกเกินไปแล้วเฮ้ยมีของที่ไม่ใช้เต็มไปหมดเลย อยู่ที่ไหนกันนะ ใต้เตียงก็ไม่มี ที่ชั้นวางก็ไม่มี นี่แมงมุมยักษ์เห็นมะ โอ้ยโอ้ยอยู่นี่นี่เองอะ อย่าลืมปรับคอร์ดนะ ร็อกสตาร์อนาคตใหม่ของเราใกล้แล้ว ซินดี้ทำแบบนี้ระวังหน่อยสิเออ โทษทีนะ เออไม่ไม่เป็นไร เธอโอเคนะ ฉันโอเค เจ็บเท้าหน่อยเดียว คือฉันอยากจะมาเซอร์ไพรส์เธอนิดหน่อยนะ เทดดี้แบร์มา เออขอบใจนะ ตอนนี้ไม่เจ็บแล้ว <laughs> ตัดไม้เสียบลูกชิ้น แล้วก็ผูกเชือกให้เป็นโบ ขนนุ่มๆแบบนี้ดูเหมือนขนมสายไหม ขนมสายไหมรสวานิลาและสตรอเบอรี่เหมาะสำหรับคนชอบหวาน ที่สวนสนุกมีขนมสายไหมขายด้วยนะอุ้ยใครจะปฏิเสธได้ ขอสองไม้ครับ แบบนี้ซินดี้จะได้อารมณ์ดีขึ้น ได้แล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับสายไหมที่อร่อยสุดๆแบบนี้ เออซินดี้ฉันมีอะไรมาให้เธอนะอืมอร่อยจริงๆเลยอะขนมจะอร่อยขึ้นถ้ากินกับคนรู้ใจ <laughs> กีตาร์จากแผ่นไม้เนี้ยเยี่ยมไปเลย ทาสีฟ้าแล้วทาสีข้างๆด้วยสีเทา เน้นขอบซะหน่อยรอให้แห้งแล้วห้อยด้วยสายโซ่เลยโอ้โหกีตาร์เนี้ยเจ๋งสุดๆไปเลยทีนี้ก็ต้องเสียบคู่กับ amplifier มันจะได้ดังยิ่งขึ้นไง ถ้าใครอยากจะได้กีตาร์รุ่นใหม่แล้วก็ต้องมาที่ร้าน music สาวพังของเราน่ะอยากจะได้กีตาร์ใหม่ ลองดูนี้สิ เออใช่อันนี้ฉันชอบเลยขอลองเสียงหน่อยนะ เธอเนี่ยมีพรสวรรค์จริงๆและกีตาร์เนี่ยก็จะทำให้พรสวรรค์ของเธอไปไกลยิ่งขึ้นเออขอบคุณค่ะงั้นเอาตัวนี้แล้วกันได้ครับ พวงกุญแจเก่าเนี้ยจะกลายเป็นกล้องไง ระบายสีชมพู ทีนี้เน้นขอบสีดำแล้วก็ห้อยโซ่เลย และขอปรบมือต้อนรับ แครี่ถ้าอย่างนั้นขอเสียงแล้วก็มือหน่อยเร็ว โอ้โห เพลงของเธอเนี่ยไพเราะจริงๆ ทุกคนน่ะชอบเพลงของเธอมาก ซินดี้แล้วก็เพื่อนของเธอมาที่คอนเสิร์ตเหมือนกัน พวกเธอน่ะเป็นแฟนตัวยงของแครี่เลย ฉันเพิ่งซื้อกล้องสีชมพูมาใหม่ จะถ่ายทุก moment เลย ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ เลือกสีเลย เราจะมาปั้นดินกัน โรยด้วยกากเพชรน้ำตาล จากนั้นก็ใส่ไส้ มาการอนสุด perfect มาการอนเนี่ยบินไกลมาจากฝรั่งเศสเลยนะ อืม แพ็กเกจแบบนี้ทำให้ดูน่ากินยิ่งขึ้น หลังคอนเสิร์ตจบซินดี้ก็ได้กินมาการอนฝรั่งเศส ไงซินดี้ ขอฉันกินมาการอนหน่อยได้มะ ได้สิ แครี่ ดูภาพพวกนี้สิ พวกเราสองคนหน้าเหมือนพี่น้องกันเลยอะ
Hmm.
ทั้งสองพูดคุยกันอย่างเพลิดเพลินจนลืมไปว่าจะต้องกินมาการอนแน่ เพื่อนๆชอบใครมากที่สุด สาวพัง หรือว่าสาวหวาน คอมเมนต์บอกเราด้วยนะ แล้วกดไลค์ กด subscribe ช่อง ลาลิลู <laughs>